ก็กราบสวัสดีชาวซาก้าทุกคนด้วยนะ ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะ เอกนะ วันนี้เราก็มาพบกับ skin ของเจ้าตัวของ Aoi หรือที่ทุกคนเรียกมันว่าอ้อยนะครับ น้องสาวไอริต่างมารดาต่างพ่อแม่นะ เป็น skin ที่มีชื่อว่า Aquatic Charisma นะ เดี๋ยวเรา insert สำเนียง Accent ด้วยนะ
Aquatic Charisma.
insert นะเออ
ความสามารถพิเศษทางน้ำ
ก็อยู่ในราคาที่สองร้อยเก้าสิบเก้า นะ ถ้าซื้อพร้อมตัวละครก็จะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ก็คุ้มเลยทีเดียวเชียวล่ะ เพิ่มอีกเก้า เพิ่มแค่นิดหน่อย แต่เรามีตัวละครแล้วนะ ซื้อไป limited ส้มนะฮะ
จงหนีไปซะ อย่าให้ฉันจับได้ละ
ค่อนข้างสวยเลยนะ เดี๋ยวไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่า Let's go ดู
ฉันจะบดขยี้ไม่ให้เหลือซากเลย
รับสู่ อาร์โอวี
ก็กลับเข้าสู่ในเกมกันเลยดีกว่านะครับ บอกแล้วเวลาอัดคลิปอะมีเสียงแทรกตลอด แม่งไม่ว่าจะฝนตกหรือจะอะไรก็ตามแล้วนะ ปกติ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ร้องไปก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอก
เหมือนนกแก้ว
เดี๋ยวจะได้เห็นว่ากรงเล็บของฉันคมแค่ไหน
จะแพ้เร็วมากอะดิประเด็นน่ะ
ขนมนี่สำหรับไอริ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อยากให้เฉยๆไม่มีอะไรหรอกนะ
ใจเย็นพี่ชาย เอาเรื่องนะพี่ชาย เกี่ยวไม่โดนเมื่อกี้ แอบยากอะเนี่ยนะ ไม่หมูเหมือนตาที่แล้วเลย
ทาจิเหรอ
ตาที่แล้วสนุกมาก
เจ้าหมอนั่นเอาแต่บ่นอะไรไม่รู้เรื่อง
แหม คิดถึงเขาอะดิ ไปพูดถึงเขาอะ แหม อ้อยจัง
First blood!
เวอร์ซะบ้า
Double kill!
ฉีกให้เป็นชิ้นๆ
สวยไบ
สวย
เดี๋ยวจะได้เห็นว่ากรงเล็บของฉันคมแค่ไหน
Dragon and Slayer have appeared.
มังกรฟาดฟัน
หลง โอ้โห
You have been defeated.
สไลด์ไปนู่นนะผมอะ
Defeated.
ลงไปดง ลงไปดมกองกับพื้นกัน
Slayer has been defeated.
จะเป็นศัตรูกับฉันเหรอ คิดผิดซะแล้ว
หืม
An ally has been defeated.
พลังมังกร
You have defeated an enemy. Ultimate.
จะโดนคีปตีตายไหมคำถามต่อไป โหแวนการ์ดนี่ตีแรงมาก
คนอ่อนแอเท่านั้นแหละที่ต้องหวังพึ่งแต่คนอื่น
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โดนเรียวมาสไลด์มา เวทออฟดิซานางิตายโหง ตายตามไม่หลับอ่ะผมบอกเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ฉีกให้เป็นชิ้น
An ally has been defeated.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
Enemy ultimate. Enemy double kill. An enemy has been defeated.
อ๋อลงล่าง
เดี๋ยวจะได้เห็นว่ากรงเล็บของฉันคมแค่ไหน
อย่างไว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มังกรฟาดฟัน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
แอบเล่นยากนะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
แหม
คนอ่อนแอเท่านั้นแหละที่ต้องหวังพึ่งแต่คนอื่น
เดี๋ยวมา ดูเชิงอ่ะนะ แคลรี่โดนว่า
ฉีกให้เป็นชิ้นๆ
โอ้โห โอ้โห กด
Have been defeated.
กดเชื่อมไม่โดนอย่างแย่เลย ผมโดนแก๊งอย่างนี้สองรอบแล้วนะ ป่าไม่มาเติมเลยจริงๆ โคตรน่าเศร้าอ่ะ แต่ป่าต้องเล่นล่างอ่ะถูกละ Deep Impact จะตายแล้วว่า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
จะเป็นศัตรูกับฉันเหรอ คิดผิดซะแล้ว
An enemy has been defeated.
ดันยาวปะเนี่ย
Enemy bloodbath. Your tower has been destroyed.
อะไร
Double kill.
อะไร อย่านะ เลดเกมให้มันเป็นอย่างนี้นะบอกก่อนนะ
Double kill.
หนุ่ม
โจมตี
ผมไล่คุณยันบ่อ เลยผมบอกเลย
Your team has destroyed a tower.
ฮาจิเห รอ เจ้าหมอนั่นเอาแต่บ่นอะไรไม่รู้เรื่อง
ถอย
Slayer has been defeated.
An ally has been defeated.
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
นาซูมาซูริปะล่ะ
สกิล ultimate ยังไม่พร้อม
ไม่ว่ายังไง ฉันจะต้องตามหาแม่ให้เจอ พลังมังกร
โอ้โหลิงไม่ต่อให้สลับแล้วก็ควรจะมา
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้โห
You have been defeated.
ผมกดไม่โดนอีกแล้วว่ะเฮ้ยคู่ซิง อ่ะ
An enemy has been defeated.
ซิปมันไม่มีโอซิปมันมีอมแต่มันไม่มีกิ้งอะนะมันใช้ไปแล้วล่ะช่วยเพื่อนหน่อยไป สวยเพื่อน
An enemy has been defeated.
โอ้ไบตึงจริงไวโอลูกยังไงลูก
Enemy ultimate. Shut down.
จะเป็นศัตรูกับฉันเหรอ
สวยลูก
คิดผิดซะแล้ว
Shut down.
แต่เขาคิดชิดมาก
An enemy has been defeated.
เล่นอย่างยากอะทุกคนผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะอ้อยนะ
An enemy has been defeated.
แต่มีซ้อมมาแล้วนะแต่ตาที่เราเล่นดีมันไม่ใช่ตานี้ไง
คนอ่อนแอเท่านั้นแหละที่ต้องหวังพึ่งแต่คนอื่น
ชีวิตเก็บสแต็กนะครับนาคอสจะมาฟันไหมนะอะไรนาคอสมาดิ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 
An enemy has been defeated.
ขนมนี่สำหรับไอริ เออ อยากให้เฉยๆ ไม่มีอะไรหรอกนะ ฉีกให้เป็นชิ้น
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Ultimate.
ๆ ยับไปซะ
โอ้โหดากอนแชทไม่ทันกูจะกลายเป็นซับแทนมอทอเลยปักปอบ
Dragon and Slayer have evolved.
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวจะได้เห็นว่ากรงเล็บของฉันคมแค่ ไหน
An enemy has been defeated.
จ้าลูกสาวลูกสาวกรงเล็บคมอยู่แล้วจ้าลูก
Slayer has
กรงเล็บฉันพร้อมแล้ว
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
หืม ลองบ้าง
An enemy has been defeated.
เฮ้ยนาคอสอยู่ไหนนาคอสตายแล้วสวย
An ally has been defeated.
กรงเล็บมังกร
กลับ
Double kill!
ไม่รู้อยู่ไปทำไม กลับสิครับรออะไร รอบนี้เราบิ้วแบบ damage ไปแล้วครับ ผมไม่ไหวแล้ว ผมเหนื่อย ผมโดนล้าสองตัวเลยอ่ะทุกคน
skill ultimate ยังไม่พร้อม
อย่างเศร้า
ทาจิเหรอ เจ้าหมอนั่นเอาแต่บ่นอะไรไม่รู้เรื่อง ฉีกให้เป็นชิ้นๆ พลังมังกร
Onslaught.
มังกรฟาด
Double kill.
สวย
You have defeated an enemy.
หม้อทอดและน้ำมัน เงี้ยว
Your team has destroyed a tower.
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ขนมนี่สำหรับไอริ เอออยากให้เฉยๆไม่มีอะไรหรอกนะ
รวมตัว
แหมอยากให้เฉยๆหรือแบบรักพี่สาวอย่าอย่าไอ้หนุ่ม และ assist หกนี่คืออะไรเลย ไม่จริง
Holy Dragon has been defeated.
กรงเล็บฉันพร้อมแล้ว หืมไหนใครอยากลองบ้าง รู้ ไหมว่ายังไง
Your team has destroyed a tower.
ฉันจะต้องตามหาแม่ให้เจอ
ไปไหนอะ เดี๋ยวมา
มังกรฟาดฟัน
ต้องเก็บ stack ใหม่ โอ้เดี๋ยวมาล่าง นาคอสเตรียมตัวเลยโดนเซิง
เดี๋ยวจะได้เห็นว่ากรงเล็บของฉันคมแค่ไหน
ถอย
Nice assisting.
ตอนนี้เริ่มฟันแรงแล้วครับ
Onslaught.
เราโซนนะ ให้เพื่อนเล่นง่ายนะครับ
ทาจิเหรอ เจ้าหมอนั่นเอาแต่บ่นอะไรไม่รู้เรื่อง <laughs> ยับไปซะ
สามสิบวิ เทสดาเมจนะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ออกกันเวทก็ได้ครับ เจอลิเลียนะ
คนอ่อนแอเท่านั้นแหละที่ต้องหวังพึ่งแต่คนอื่น
Dark Slayer has
กรงเล็บฉันพร้อมแล้ว หืมไหนใครอยากลองบ้าง
ขู่อย่างเดียวนะ เราจะไม่เข้าสุดนะ ไม่งั้นเล่นไม่ได้นะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
จะตาย
An enemy has been defeated.
ผมมันจะตาย มาคอสมา
Double kill.
โห ลิเลีย ลึกมาก นาซูมาสุรินะ
An ally has been defeated.
เป็น ทีมเดียวซากุระฟุบุกินะครับ
Your team has destroyed a tower.
ไม่ว่ายังไง
สกินนี้ผมไม่มีนะ
ฉันจะต้องตามหาแม่ให้เจอ
ระดับมิราเคิลนะครับ นาซูมาสุริ ข้ามได้ด้วย มันเล่นสนุกเหมือนกันนะ ถ้าเล่นเป็นนะจริงๆ
ขนมนี่สำหรับไอริ เออ อยากให้เฉยๆ ไม่มีอะไรหรอกนะ ฮะ ย่าฮะ เอาละ ไปกันเลย เจ๋ง
เน็ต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 
พลังมังกร
เน็ต เน็ต
You have been defeated.
นี่นะครับ สภาพของเน็ตทูนะ
Enemy double kill.
ผมพูดทุกคลิปครับ
Shut down.
ไม่ว่ายังไงผมก็พูดทุกคลิป เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ผมครับ ผมใช้เน็ตนี้มานานครับ แต่ดูมันไม่ค่อย <laughs> มันไม่ค่อยใจดีกับผู้ใช้สักเท่าไหร่นะ อืม เน็ตค่ายนะ ค่อนข้างที่จะแย่นิดนึง เราเป็นผู้บริโภคเราก็พูดได้ครับ เราเสียเงินเนาะ รายเดือน ห้าร้อยกว่าบาทนี่ก็เงินครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อืมนัตสึมาสึริ วืด
Tower has been destroyed.
อืม
Enemy onslaught.
ปวดหัว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ไบร์ท สวย
Double kill.
สวยไบร์ท แต่ไบร์ทตีปิดตัว
จะเป็นศัตรูกับฉันเห รอ
Your tower has been destroyed.
คิดผิดซะแล้ว
Shut down.
เกมยาวนะเนี่ย ไม่อยากเล่นเกมยาวเลย
ฉีกให้เป็นชิ้นๆ เดี๋ยวจะได้เห็นว่ากรงเล็บของฉันคมแค่ไหน
เรียวมาเอโน เดี๋ยวมาบ่นนะ
คนอ่อนแอเท่านั้นแหละที่ต้องหวังพึ่งแต่คนอื่น
เราต้องเช็ค เช็คป่าเขาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เช็คออฟนะ ไม่งั้นเขาดันยาวครับ
ไม่ว่ายังไง ฉันจะต้องตามหาแม่ให้เจอ
You have defeated an enemy.
โอ้โห โอ้ โห
You have been defeated.
มาซูมาสุริยังไง โอ้โห
An ally has been defeated.
ลูกแก้วใส่เขาด้วย ไม่ human form ละเพื่อน สวย มาทอส
An enemy has been defeated.
มาทอสยื้อนานมากครับ ค่อนข้างดีนะ
An enemy has been defeated.
โจมตีบ้านศัตรูเลย
ตีเลย ตีเลย ตีเลย
Prepare for the final battle.
ไม่ทัน ถอยถอยถอย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ถอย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 เลย ถอยเลย ถอยเลย
ถอย
ถอยเลย ถอยเลย
ถอย
ถอย ถอย ใจเย็น
ถอย ถอย ระวัง Dark Slayer ให้ที
ไปอยู่ผมไปอยู่
ถอย
ทันอยู่ ทันอยู่ ทันอยู่
จะเป็นศัตรูกับฉันเหรอ
รวมตัว
คิดผิดซะแล้ว
โจมตี Dark Slayer
ยับไปซะ
เราเรียก ulti carry ได้นะครับ
ฮะมังกรฟาดฟัน
ulti carry เร็วมากนะ ลิก้านะ
An enemy has been
ถอย
โห
defeated.
แย่ละ ดีนะยังรอดอยู่
An ally has been defeated.
โจมตี
ตีเลย ตีเลย ผมตีไม่ได้แล้ว
รวมตัว
คิดว่าดันได้ก็เดินมา
กรงเล็บฉันพร้อมแล้ว หืมไหนใครอยากลองบ้าง
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
ฉีกให้เป็นชิ้นๆ
รวมตัว กำลังไป รวมตัว
มังกรฟาดฟัน
เคลียร์ creep เลนมังกรที โจมตีป้อมก่อน กำลังไป
มันเคลียร์ dark ฟรีอ่ะ เราเสีย dark ครับ เคลียร์เร็วจัด เราไม่ได้คุม dark นะ
ทาจิเหรอ เจ้าหมอนั่นเอาแต่บ่นอะไรไม่รู้เรื่อง
เล่นยากมาก
ฉีกให้เป็นชิ้นๆ
โจมตีป้อมก่อน
ไม่ว่ายังไง ฉันจะต้องตามหาแม่ให้เจอ
กันบนสอง
รวมตัว
ใครเข้าอ่ะ
เดี๋ยวจะได้เห็นว่ากรงเล็บของฉันคมแค่ไหน
สวย
Ultimate!
ผมจะดันบนนะ ให้ เพื่อนเล่นไปนะ
An enemy has been defeated!
น่าจะชนะละ
An enemy has been defeated!
พลังมังกร
Nice assist. Nice assisting.
Your team has destroyed a tower.
มังกร
Your team has destroyed a tower.
กรฟาดฟัน
สวย
You have defeated
ถ้าเรามีท่าเต้นของ เอาอีด้วยนะ
Victory!
ก็จบไปเป็นที่สวยงามนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการเล่น เอาอีแบบผิดวิธี โดนนาคอสกับเรียวมาเสิงต้นเกมทุกคน ทำไงได้ใช่ เออ อ้างอ้างอ้างอันนี้เรียกว่าอ้าง
May the light shine upon us.
ก็ขอบคุณ เอ็ม วี พี ซึ่งได้แก่สมถุยลุยสวนเนี่ยนะครับ By in Default นะ รูปแบบเดินนี่ก็สวยๆอยู่แล้วนะเจ้าตัวไบค์นะ เอฟ ซี เลยครับ ขอบคุณทุกคนด้วยนะสำหรับตานี้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการเล่นอ้อยนะ นี่เซตไอเทมก็ประมาณนี้ครับ มีออกทอยกันเจ้าตัวของลิเลียนะแรงจัด
กรงเล็บมังกร อยากลองจับดูไหมล่ะ
ก็เป็นไงบ้างสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะสำหรับการเล่นเจ้าตัวของ อาร์ อี หรือน้องอ้อยที่หลายๆคนเรียกนะครับ เป็นระดับ limited สีส้มนะ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ ถ้าไม่มีตัวละครก็เพียงเติมแค่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ อ่า ชื่อสกินก็จะเป็น Aquatic Charisma เดี๋ยวเราขึ้น insert เสียงอีกทีหนึ่งนะ อ่า
Aquatic Charisma.
อย่าลืมใส่ อย่าลืมใส่
ความสามารถพิเศษทางน้ำ
เดี๋ยวจากไปด้วยภาพ artwork นะ สำหรับน้องอ้อยเรานั่นเอง แล้วเจอกัน เจ้าเนปัตตาเน อย่าลืมกดไลค์ล่ะ กดซับด้วยนะ บาย